โคมไฟติดผนังโซล่าเซลล์ทำถึงมากสวยเปลวเทียนแบบนี้เลยนะครับผมเป็นสินค้าตัวใหม่ของค่าย modisolar นะครับเป็นโซล่าเซลล์เปิดปิดอัตโนมัติ ด้านล่างจะเป็น LED ให้ 40 ดวงเป็นโหมดเซ็นเซอร์ กดปุ่มหนึ่งที่เปลวเทียนก็จะติดแบบนี้เป็นแสงสีเหลืองอย่างเดียว และกดครั้งที่ 2 จะเป็นโหมดเซ็นเซอร์ ติดทั้งเปลวเทียนและไฟด้านล่าง ติดตั้งง่ายๆเลย เอากาว2หน้าอะคริลิกแบบนี้ก็ได้ หรือจะยิงสกรูน็อตด้านบนแบบนี้ก็ได้ครับนำไปติดตั้งบริเวณประตูทางเข้าบ้านฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรือกำแพงบ้านก็ได้นะครับ มาดูโหมดการใช้งานเลย กดครั้งที่ 1 แสงไฟเปลวเทียนจะติดอย่างเดียวนะครับผมแสงสี warm สวยๆแบบนี้หน้าบ้านได้เลยนะครับ กดปุ่มครั้งที่ 2 จะเป็นโหมดเซ็นเซอร์ด้วยนะครับผมแสงไฟเปลวเทียนก็ติดแล้วก็แสงไฟด้านล่าง เมื่อมีคนเดินผ่านก็จะติดสองทางสองถนนแบบนี้ได้เลย ราคาเพียง 300 กว่าบาทได้ทั้งการประดับตกแต่งได้ทั้งแสงสว่างส่องถนนหนทางส่องสว่างบริเวณกำแพงบ้านนะครับ ตามในที่ตะกร้ามุมล่างซ้ายมือครับ